สวัสดีครับวันนี้แจ็คจะมาทำทองม้วนสดใบเตยวิธีทำง่ายมากรสชาติอร่อยทำขายเป็นอาชีพได้พร้อมแล้วไปเริ่มทำกันได้เลยครับ ให้เราเตรียมกระมังผสมมาครับ ใส่แป้งข้าวเจ้าลงไป80 กรัมหรือประมาณ9ช้อนโต๊ะ แป้งมันสำปะหลัง120 กรัมหรือประมาณ13ช้อนโต๊ะ น้ำตาลมะพร้าว80 กรัมหรือประมาณ4ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย80 กรัมหรือ5ช้อนโต๊ะนั่นเอง เกลือป่น1/4ช้อนชา ไข่แดงของไข่ไก่1ฟองอันนี้แจ็คใช้เบอร์2นะครับ หัวกะทิ250 มิลลิลิตร น้ำใบเตยคั้นสด120 มิลลิลิตร ใช้มือลงไปคลุกเคล้าได้เลยครับบี้น้ำตาลให้ละลาย ตอนนี้น้ำตาลละลายดีหมดแล้วนะครับให้เรานำไปเทกองผ่านกระชอน1รอบ พอเราเทกรองเศษแป้งเศษน้ำตาลเสร็จแล้วให้เราใส่เนื้อมะพร้าวขูดเส้นขูดเป็นเส้นๆแบบนี้นะครับ250 กรัมหรือประมาณ4ลูก ใส่ลงไปได้เลย ตามด้วยงาดำคั่ว3ช้อนโต๊ะ แล้วคนคลุกเคล้าให้เข้ากัน แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับนำไปหยอดลงพิมพ์ได้เลย ให้เรานำพิมพ์ขนมขึ้นตั้งไฟจุดไฟใช้ไฟอ่อนวันนี้จะใช้พิมพ์ขนมขนาด7นิ้วนะครับ แล้วทาน้ำมันถั่วเหลืองตาองุ่นกันขนมติดพิมพ์ ทั้งด้านล่างและด้านบน พอเตาร้อนแล้วเราก็หยอดได้เลยครับ ก่อนจะหยอดให้คนแป้งก่อนนะครับกันเขานอนก้น แล้วก็ตักหยอดลงไป1กระบวย ผ่านไป20วิให้เรากลับเตาครับ ความร้อนจะได้ทั่วถึงเปิดฝาได้เลยครับ แล้วก็ม้วนออกมา นี่ครับได้แล้ว1ชิ้น ก่อนจะหยอดเตาต่อไปก็ให้ทาน้ำมันก่อนนะครับกันขนมติดพิมพ์ ทั้งด้านล่างและด้านบน แล้วก็หยอดได้เลยครับ หยอดแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าแป้งจะหมดครับ ม้วนออกครับ สำหรับใครที่ไม่มีเตาทองม้วนก็สามารถใช้กระทะเทฟลอนแบบนี้ได้นะครับ ทาน้ำมันลงไป ใช้ไฟอ่อนนะครับ ตักลงไป1กระบวย แล้วปิดฝา ผ่านไป30วิให้เราเปิดฝา สุกแล้วนะครับ แล้วก็ใช้ส้อมม้วนได้เลย นี่ครับแค่นี้ก็ได้แล้วสามารถใช้กระทะเทฟลอนได้นะครับ สีสันหน้าตาน่าทานมากๆนิ่มนะครับ ใครที่ไม่มีเตาอย่างที่แจ็คบอกสามารถใช้กระทะเทฟลอนทำได้ ชิมดูครับ นี่ดูความนิ่มของขนม นี่นะครับ นิ่มมากๆโอ้โห ยืดหยุ่นนุ่มๆนิ่มๆสามารถทำกินหรือทำขายก็ได้นะครับสูตรนี้ชิมครับ อร่อย ทางบ้านลองไปทำตามกันดูนะครับแจ็คอยากจะบอกว่าสูตรนี้นิ่มทั้งวันนะครับไม่มีแข็ง นะครับ ลองเอาสูตรนี้ไปทำกินทำขายกันดูนะครับวันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ